ตัดเกรดแข้งสิงห์ อาซายิงท้ายเกม เชลซีตีเสมอวูฟแฮมตัน หนึ่งหนึ่ง ก็เกือบพังคาบ้านจนได้นะครับสำหรับพลพรรคสิงห์บลูในเกมเมื่อคืนนี้ เมื่อพวกเขาเปิดบ้านโดนวูฟแฮมตันวอนเดอร์ผู้มาเยือนออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ก่อนจะได้ลูกยิงสุดสวยของเอเดนอาซาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ตีเสมอเอาไว้ได้นะครับ รักษาหน้าโอกาสคว้าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกต่อไปนะครับ หลังเกมเมื่อคืนเราก็ จะไปดูกันว่าเชลซีทำผลงานเป็นอย่างไรบ้างในเกมนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ เกปาอาริสบาก้าได้ไปห้าคะแนน จนปัญญาในการเซฟลูกยิงของคิเมเนสเมื่อไปฉลับอัสปิลิกเวต้าข้ามตัวเข้าไป นอกจากนั้นไม่มีลูกเซฟยากๆให้ทำมากนัก และมีจังหวะออกมาตัดบอลง่ายๆ ซึ่งไม่กดดันอะไร เอเมอร์สัน พันเมลี่ หกคะแนน เติมเกมรุกสูง ล่อตัวประกบคู่แข่งได้ ช่วยให้อาซามีช่องว่างมากขึ้น ทำได้ดีในการเลี้ยงบอล ท้ายเกมมีโอกาสดีๆ ในการโยนบอลเข้าเขตโทษ แต่กลับทำเสียของ ดาวิดลุย ห้าคะแนน บีบพื้นที่ใส่วูฟสูงและเร็ว ตั้งแต่ต้นครึ่งแรก หลังจากนั้นเหนื่อยๆลงไปบ้าง ก่อนจะโดนดิโก้โชตา ลากบอลผ่านไปง่ายๆในจังหวะเสียประตู ส่วนบอลยาวของเขาไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ในเกมนี้ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ห้าคะแนน ตัดบอลแม่นยำมากในครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังมีจังหวะเหวอให้เห็น เมื่อเกือบทำเสียบอลในแดนตัวเอง และโดนโซตากับกิฟไว้เล่นงานด้วยความเร็วคนละที เซซ่า อัปปิลิโกต้า ห้าคะแนน แข็งแกร่งในยามเล่นเกมรับตามเคย ในขณะที่เกมรุกก็ได้เติมขึ้นไปครอสและช่วยเปโดหลายครั้ง ความผิดพลาดครั้งเดียวของเขาคือการเข้าไปสกัดคิเมเนส และทำบอลแฉลบเข้าประตู จอร์จินโญ่ ห้าคะแนน พึ่งได้เช่นเคยกับการจ่ายบอลยาวเข้าเขตโทษ แต่เกมรับที่เหนียวแน่นของคู่แข่งทำให้บอลของเขาไม่ค่อยถึงเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่ มาเตโอ โควาซิช ห้าคะแนน ได้โอกาสยิงจากนอกกรอบตั้งแต่ต้นเกม แต่ติดบล็อก หลังจากนั้นแทบทำอะไรแนวรับคู่แข่งไม่ได้เลย และมีจังหวะผิดพลาดจากการจ่ายบอลเสียให้เห็น โดนถอดออกในครึ่งหลัง เอ็นโกโล กองเต้ หกคะแนน ซ้อนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยม และการสกัดบอลที่แม่นยำ ทำให้วูฟแฮมตันหาโอกาสทำอันตรายแบบจะๆไม่ได้เลยในครึ่งแรก แต่บทบาทกับเกมรุกของเขากลับน้อยมาก เอเดนอาซา เจ็ด คะแนน น่ากลัวเหมือนเดิมในการเลี้ยง ตัดเข้าด้านในและเป็นคนยิงประตูตีเสมอสุดสวยจากแถวสอง ถ้าไม่มีเขาเชลซีคงแพ้ไปแล้ว เปโดโรดริเกซ ห้า คะแนน รักษาความต่อเนื่องในการสร้างความปั่นป่วนแก่แนวรับของทีมเยือน แต่ในเกมนี้กลับไร้พิษสงโดยสิ้นเชิง กอนซาโล อิกุอิน ห้า คะแนน ทำได้ดีในการหาพื้นที่เข้าไปจบสกอร์ แต่ไม่สามารถทำประตูได้ในเกมนี้ โดยโอกาสใกล้เคียงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อลูกเตะมุมของอาซาผ่านหน้าเขาไปแบบหวุดหวิด สำรอง รูเบน ลอฟตัสชิก ห้า คะแนน เติมความสดบริเวณกลางสนามให้เจ้าบ้าน โดยเฉพาะความสามารถในการพาบอลไปกับตัว แต่สุดท้ายช่วยอะไรไม่ได้มาก คัลลัม ฮัดสันโอดอย ห้า คะแนน ฉายแววถึงความเก่งอีกนัด ด้วยความคล่องแคล่วและความแข็งแกร่งในการครองบอล แต่สุดท้ายไม่มีโอกาสมากนัก และได้เห็นเขาหัวร้อนอยู่บ่อยๆ เมื่อเพื่อนร่วมทีมไม่สามารถช่วยเขาได้มาก วิลเลียน ห้า คะแนน หาช่องยิงไกลได้ดีช่วงท้ายเกม แต่บอลไม่ผ่านเซฟของ ปาทริก ซิอู หลังเกมเมื่อคืนเชลซีเสมอกับวูฟแฮมตัน หนึ่งหนึ่ง ตอนนี้เรามาดู ห้า ประเด็นหลังเกมเมื่อคืนกันนะครับ ห้า เนื้อหาของเกม สิงห์บลูยังแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในการเปิดเกมรุกเข้าใส่กับวูฟอย่างต่อเนื่อง แม้ทีมเยือนจะดักเก็บคีย์แมนอย่างเอเดนอาซาได้อยู่หมัด ขณะที่มาริโซซารีทำเซอร์ไพรส์เปลี่ยนแปลง รูปแบบการเล่นในช่วงท้ายเกม เพื่อโหมเกมรุกรวมถึงการถอดจอร์จินโญ่ เพื่อส่งตัวรุกลงไปแทน อย่างไรก็ตามประตูที่พวกเขาเสียไปดูจะง่ายเกินไปหน่อย เมื่อเกิดการประสานงานของผู้เล่นเพียงสองคนของวูฟตั้งแต่ในแดนของพวกเขาและสุดท้ายก็เป็นอาซาอีกครั้ง ที่แบกภาระยิงประตูตีเสมอให้กับสิงโตน้ำเงินคราม ข้อ สี่ การแก้เกมของซารี่ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดในเกมนี้คือการป้องกันของสิงห์บลู ที่ดูหลวมโครกโดยเฉพาะกับจังหวะเสียประตู อันมีสาเหตุจากช็อตโต้กลับที่พวกเขาไม่สามารถรับมือได้ตั้งแต่ที่กลางสนาม อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พอจะมีหวังได้ในเกมนี้คือการที่ซารี่ กล้าส่งสองดาวรุ่งอย่างรูเบน ลอฟตัสชิกกับคัลลัม ฮัดสันโอดอยเป็นตัวเลือกแรกในการแก้เกม เช่นเดียวกับการเลือกปรับแท็กติกถอดอัลเจนโยออกจากสนาม เมื่อต้องการประตูอย่างสุดๆและส่งเอาวิลเลียนลงไปแทนที่ ข้อ สาม ท็อปซิกของชอบคิมิเนส ลาอู เคมิเนสทำประตูเบิกร่องให้วูฟแฮมป์ตันออกนำไปก่อนในเกมนี้ และเจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่น นอกทีม top six ที่สามารถมีส่วนเกี่ยวข้องกับประตู ที่ทำให้บรรดาท็อปทีมเหล่านั้นได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ที่ หก ครั้ง สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์ แถมเคมิเนส ยังขึ้นแท่นกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดในประวัติศาสตร์ของวูฟ กับสถิติทำประตูในหนึ่งฤดูกาลมากที่สุด สิบสอง ลูก เทียบเท่ากับสตีเวน เฟลเชอร์ ข้อ สอง อิกูอินยังเงียบเหงา สิงห์บลูไม่สามารถเจาะแนวรับที่แน่นหนาของวูฟได้ตลอดช่วงเวลา เก้าสิบ นาที และกอนซาโล อิกูอินเป็นส่วนหนึ่งของความผิดหวัง ดังกล่าวกับการทำหน้าที่เป็นหัวหอกตัวเป้า แม้เขาจะมีช็อตสัมผัส ได้อย่างยอดเยี่ยมให้เห็นอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วไม่สามารถทำอะไร แนวป้องกันทีมเยือนได้เลย ข้อ หนึ่ง เบียดเดือดชิงท็อปโฟร์ จนถึงเวลานี้พื้นที่ท็อปโฟร์ยังเปิดกว้างทั้งสำหรับเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล และท็อตแนมฮอตสเปอร์ เมื่อช่องว่างบนตารางคะแนนของแต่ละทีมนั้นเบียดกันจนเรียกได้ว่าหายใจรดต้นคอ และทุกคะแนนมีความสำคัญกับสำหรับพวกเขาสุดๆ ทั้งนี้สิงห์บลูในอันดับที่ หก ยังมีแต้มห่างจากสเปอร์อันดับ สาม เพียง สี่ คะแนนเท่านั้น ซึ่งนั่นเท่ากับว่าโอกาสยังคงเปิดกว้างสำหรับทุกทีม